อันนี้เป็นคอกแรกนะคะ ตอนนี้ก็คือเราขยายโรงเรือนออกไป ไข่ยังมีเรื่อยๆนะคะ มีน้องเต็มเลย ฟาร์มอยู่บ้านคำนางรวย หมู่สิบนะคะ อยู่จังหวัดอุบลค่ะ สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าฟาร์ม อันนี้คือเตรียมขยายออกไปอีกนะคะ น้องเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูโรงที่สองนะคะ